นายเอกภพเหลืองประเสริฐกุลผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดและที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้แถลงก่อนนำหลักฐานพบความผิดปกติพบเส้นทางการเงินของกลุ่ม ดิไอคอน กรุ๊ป ไปมอบให้กับตำรวจที่กองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับ โดยตั้งข้อสังเกตว่าห้วงเวลาในการโอนเงิน 8,000 ถึง 9,000 ล้านบาทใกล้กับที่บอสคนสุดท้ายของ ดิไอคอน จะถูกจับมีการโอนเงินยอดสูงมากซึ่งผู้เชี่ยวชาญการเงินบอกว่าผิดปกติในการโอนยอดเงินสูงและยังพบว่าเปลี่ยนสกุลเงิน USDT ทันทีมองว่าการโอนเงินมากผิดปกติก้อนใหญ่ 8,000 ถึง 9,000 ล้านบาทหากคนที่รู้ว่าจะถูกจับต้องโยกเงินไปแทนที่โยกไปแล้วก็จะซื้อขายเองแต่กลับพบไปตั้งการซื้อแบบออโต้ไว้นายเอกภพยังได้นำหลักฐานความผิดปกติของเส้นทางการเงิน 8,000 ถึง 9,000 ล้านบาทมีการโยกเงินไปแล้วก็ไม่ได้มีการตั้งขายเองพร้อมนำตัวอย่างของผู้เชี่ยวชาญที่เรียกกันว่า Hardware Wallet ที่โอนเงินเสร็จแล้วก็จะเซฟเงินเก็บไว้ แม้ว่าตำรวจพบหลักฐานนี้จะต้องมีรหัสในการเข้าหากเข้ารหัสผิดจะทำลายตัวเองและต้องให้เจ้าของไขรหัสเองเรียกว่าเป็นลักษณะเป็นธนาคารส่วนตัวของกลุ่มที่ทำธุรกิจ